ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ปัญหารุมเร้า มีทางแก้ ชีวิตดีขึ้น เพราะเจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมให้ คนที่เราเคยทำไม่ดีกับเขานั้น ทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนแสนสาหัสนั้น เราจะสามารถขออโหสิกรรมให้เขาได้อย่างไร จะจบเวรจบกรรมกับเขาได้อย่างไร ไม่ต้องจองเวรกันอีกต่อไปในภพชาติอื่น แล้วกรรมเก่ากับเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะต้องทำอย่างไรให้จบกันไปในชาตินี้ นั่นคือปัญหาของหลายๆคนที่ต้องการหาคำตอบ ชีวิตของคนเราเวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรที่ต้องการ นั่นมาจากผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนมีแต่มืดมน เหมือนที่เรียกว่ามืดแปดด้าน หรือที่คนเรียกกันทั่วไปว่าดวงตกนี่ล่ะค่ะ ที่สาเหตุนั้นมาจากกรรมเก่าอย่างแน่นอน ไม่ได้มาจากการเดินทางของดวงดาวแต่อย่างไร เพราะเรื่องของการเคลื่อนย้ายองศาต่างๆ ของดวงดาวนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ส่งผลอะไรโดยตรงกับคนและสัตว์ทั้งหลาย อาจจะมีบ้างในเรื่องของกลางวันและกลางคืน น้ำขึ้นและน้ำลง ซึ่งเป็นไปตามกลไกที่ธรรมชาติดำรงไว้ เพื่อความสมดุล แต่อย่างไรก็ตาม ในความเข้าใจที่คนมักเรียกกันว่าดวงตก ในบทนี้ก็ขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะว่า เพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน แต่อย่าลืมว่ามาจากกรรมเก่าทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากดวงดาว สำหรับกรรมที่ว่านี้ เป็นทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ฝ่ายไม่ดีที่มีกำลัง และถึงเวลาส่งผล ต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกก็คือ กรรมปัจจุบัน ต้องย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ การงานใดๆก็ตาม ความคิด ความประพฤติของเรานั้น ถูกต้องถูกธรรมหรือไม่ ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเป็นเพราะอะไร ถึงต้องยอมรับจริง ถึงจะแก้ไขได้ ซึ่งร้อยทั้งร้อยไม่เชื่อว่ากรรมเก่ามีจริง หรือเพราะความไม่รู้จึงละเมิดผู้อื่น จนเกิดกรรมไม่ดีขึ้นมา เช่น เคยแอบไปเบียดเบียนใครเขามา เคยไปคดโกง ยืมเงินคนอื่น แอบพากประโยชน์ผู้อื่น เห็นแก่ได้ จนคนอื่นเขาเสียหาย ทำการค้าแบบไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นคนที่ประมาทในชีวิต ยังเกียจค้าน ไม่แสวงหาสิ่งดีๆ สิ่งที่ถูกต้องสู่ชีวิต เป็นต้น เรื่องเหล่านี้เหมือนกับการเดินทางของชีวิตที่ผิดไปจากทางของความสำเร็จ ความร่ำรวยที่เราปรารถนาที่จะได้ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม หรือเรานั่นเอง เอาก้อนหินขนาดใหญ่ไปปิดทางน้ำด้วยตนเอง ซึ่งก็คือการสร้างบาป ปิดทางบุญของตัวเองไว้ เรื่องเหล่านี้เราต้องหาให้เจอเสียก่อน เพราะเหตุจากกรรมไม่ดีเหล่านี้ เป็นกรรมใหม่ แก้ไขได้ด้วยตนเอง แต่ต้องเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนชีวิตใหม่ เราเองก็รู้ว่าเราทำแบบนั้น เราได้ผลอะไรกลับมา เราเป็นคนที่ทำร้ายตนเอง ทำตัวเองให้ดวงตกหรือไม่ เรื่องแย่ๆ ไม่ดีเหล่านั้น มันเป็นจุดดำๆ หรือคราบสกปรกที่เริ่มจากจุดเล็กๆ แต่มันสะสมเต็มไปเรื่อยๆ เหมือนผ้าที่เคยขาว นั้นดำสนิท ชีวิตจึงอยู่ในความมืด จนคำหาทางออกไม่เจอ หลายคนไปพึ่งหมอดู หรือไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ของจริง จนหมดเนื้อหมดตัว เหมือนอยู่ดีๆ ก็ไปหาโคลนมาใส่เสื้อผ้าขาว ให้สกปรกเสียเอง วันนี้ขออนุญาตบอกการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา คือต้องปรับความเชื่อเสียใหม่ คือจากที่หลงทาง หรือเกิดมัจฉาทิฏฐิขึ้นในใจ ที่เป็นความมืดให้กลับมาสู่ทางความสว่าง หรือมัจฉาทิฏฐิ คือต้องปรับใจตัวเองเสียก่อน ถ้าไม่ปรับใจตัวเอง ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้น อยากจะไปเชียงใหม่ แต่ดันขับรถไปทางใต้ ต่อให้ไปอีกร้อยชาติพันชาติ ก็ไม่ถึงสักที แม้ว่ารถยนต์จะมีกำลังดีเท่าไหร่ก็ตาม อยากจะให้ชีวิตดี แต่ก็ยังหลงผิดไป การทำชั่วนั้นทำให้ชีวิตดี อยากจะมีความสุข มีเงินเยอะๆ รวยๆ แต่ไปโกงเขา ไปเบียดเบียนคนอื่น คิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ บาปไม่เคยส่งผลให้เกิดบุญ บุญบริสุทธิ์นั้นก็ไม่เคยทำให้ใครบาป มันคนละทางกัน คำว่ากรรมนั้น เหตุมันเกิดที่ใจ และกรรมทุกกรรมที่เราทำมา ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดี กรรมชั่ว จะหนักจะเบา จะถูกบันทึกไว้ในจิตใจทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดไปกี่ร้อยชาติ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนภพภูมิไป แต่จิตนั้นยังคงเป็นดวงเดิมที่เคยบันทึกกรรมเอาไว้ตลอดเวลา กรรมใดที่เป็นอโหสิกรรมแล้ว ก็จะไม่ส่งผลอีก ถือว่ากรรมนั้นยุติลงไปแล้ว ต้องแก้ใจที่เป็นอันดับแรก ต้องเชื่ออย่างไม่สั่นคลอน ว่ากรรมนั้นมีจริง การทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว ในบางครั้งอาจจะส่งผลช้า เพราะเป็นไปตามลำดับ ตามหน้าที่ ตามเวลา และมีปัจจัยอย่างอื่นประกอบด้วย แต่อย่างไร กรรมไม่ว่าฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี อย่างช้าสามสิบปี หรือชั่วชีวิตคน จะได้เห็นกัน หากทำดีแล้ว อะไรก็ติดขัด ไม่สำเร็จอีก อาจจะมาจากกรรมเก่าที่กำลังส่งผล โดยมีเจ้ากรรมนายเวร เขาตามรังควาน ตามอาฆาตมาตร้ายอยู่ วันนี้จะใคร่ขอแนะนำเคล็ดลับวิชาจากครูบาอาจารย์ในการแก้ดวงตกที่มาจากกรรมเก่า ให้ลองไปใช้กันดูนะคะ อย่าลืมว่าถ้าไม่มีความเชื่อ ความศรัทธา ขอร้องว่าอย่าไปทำเลย เพราะไม่ได้ผล จิตมันไม่ถึง จะเสียเงินเสียทองเปล่าๆ อันดับแรก ให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง เพราะการรักษาศีลห้าจะเป็นเครื่องมือในการช่วยป้องกันไม่ให้เราไปละเมิดกรรมไม่ดีต่อผู้อื่นอีก เป็นการหยุดกรรมชั่วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคนดวงตกทั้งหลาย ซึ่งหากยังละเมิดศีลห้าอยู่ ผลกรรมที่จะได้รับอาจจะอย่างทรมาน จนทนไม่ไหวเลยก็ได้ เพราะกรรมเก่าไม่ส่งผลยังลำบาก ยังดวงตกดิ่งนรกขนาดนี้ หากยังไปทำกรรมเพิ่มอีก คงหนักขึ้นหลายเท่า การรักษาศีลนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน อย่างน้อยต้องศีลห้า ถ้าดวงตกมากต้องเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นศีลแปด ศีลสิบ หรือถึงขั้นต้องบวชเพื่อถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อาศัยร่มกาสาวพักตร์เป็นเกราะป้องกัน อย่างที่คนโบราณ พระอาจารย์ในอดีตกาล ท่านทราบทางการแก้ไขในเรื่องนี้ดี ท่านจึงแนะนำให้บวชเสีย ถ้าหากคนนั้นพบกับวิบากกรรมอย่างหนัก หรือดวงตก จนดูแล้วจะไปไม่รอด สอง ใส่บาตรทุกวัน ครูบาอาจารย์ท่านว่า การใส่บาตรทุกวัน เป็นการเสริมบุญให้กับตนเองแบบง่ายๆ ที่ทำได้ สาม ทำสังฆทานใหญ่ เคล็ดวิชานี้ ครูอาจารย์ท่านแนะนำให้กับคนที่ดวงตก ได้ผลมาแล้วมากมายมหาศาล และเกิดผลดีทุกคน คนทั่วไปที่กรรมเก่ากำลังส่งผล จนยากจะรับมือไหว เมื่อได้ทำครบถ้วนแล้ว ชะตาชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น ท่านเมตตาให้ทำดังนี้ เตรียมอาหารคาวหวาน น้ำสะอาด ดอกไม้ ธูป เทียน วัตถุทานที่จะเป็นปัจจัยสี่คือ เครื่องบวช พระไตรจีวร บาตรพระ พร้อมตาลปัตร ยารักษาโรค ของใช้ของสงฆ์ต่างๆ ตามที่สมควร หนังสือธรรมะเล่มหนึ่ง พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตน หน้าตักเก้านิ้วขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นวัสดุใดใช้ได้ทั้งนั้น ถาดเงินหนึ่งถาด เอาใส่อาหารคาวหวานรวมกัน ถาดทองแดงหนึ่งถาด เอาไว้ใส่ของสงฆ์และพระพุทธรูป และหาไม้งามหนึ่งอัน ที่เหมือนเวลาเราทอดผ้าป่า การถวายสังฆทานให้ได้บุญมาก ควรไปหาพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมาก หรือถ้าอยากได้บุญมหาศาล ให้ตั้งจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญมากมายมหาศาล เวลาถวายให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้น เหมือนที่เราเห็นในผ้าป่าทั้งหลาย ให้เอาผ้าไตรจีวรนั้นพาด พระสงฆ์ท่านจะรับและชักออกไป เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร การที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ถวายอาหารให้ครบนั้น เพราะเจ้ากรรมนายเวรท่านนั้นอยู่ในภาวะหิวกระหาย ไม่มีใครทำบุญไปให้ ยิ่งหิวก็ยิ่งโกรธแค้น กับคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ เครื่องบวชพระไตรจีวรนั้น จะเป็นเครื่องนุ่งห่ม ในกรณีที่เขาไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่ การถวายพระพุทธรูปนั้น จะทำให้เขาระลึกถึงซึ่งพระพุทธเจ้า อันจะให้เขาถึงความจริง หนังสือธรรมะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ พ้นจากความอาฆาตมาตร้าย ถาดเงินถาดทองนั้น เป็นการช่วยให้เขามีภาชนะ กักเก็บของทิพย์ที่เขาได้รับ และจักนำไปใช้เมื่อใดก็ได้ การทำสังฆทานใหญ่นี้ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ทำเดือนละครั้ง ตรงกับวันเกิด สำหรับท่านที่ดวงตกมากๆ ต้องรีบทำเสียโดยด่วน โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลายท่านที่ไม่มีเงินพอ ที่จะทำสังฆทานใหญ่แบบนี้ ที่จะต้องใช้เงินพอสมควร ขอแนะนำว่าให้ไปที่วัดก็ได้ ที่มีการจัดเครื่องสังฆทานไว้ครบชุด ที่เดี๋ยวนี้มีเกือบทุกวัด ให้ใช้พิธีทำถาติกรรม แล้วนำเงินใส่ซองจะห้าบาท สิบบาท หรือเท่าใดก็ได้ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ หรือถ้าวัดนั้นไม่มี ก็ขอเมตตาจากพระสงฆ์ท่าน เพราะส่วนมากทุกวัดจะมีสิ่งของที่บอกไว้ครบ ออกแรงขอท่านไปรวบรวมสิ่งของดังกล่าว มารวมกันเป็นสังฆทาน และทำการถาติกรรมจากท่านก็ได้ จากนั้นก็เอาไปเก็บที่ที่เอามา หรือท่านใดที่ดวงตก ไม่มีเงินจริงๆ หรืออยู่ในที่จำกัดไปไหนมาไหนไม่สะดวก ก็ให้เร่งถือศีลห้า และสวดมนต์ทำสมาธิ เป็นการสร้างบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพียงสามอย่างเท่านี้ ก็แก้ไขได้แล้วค่ะ เพราะเจ้ากรรมนายเวร เขาต้องการเพียงให้เราสำนึกผิด และส่งบุญให้เขาก็พอ เพราะถอนตัวออกไปจากการจองเวรนี้ หรือจะเพิ่มทานเข้าไปอีกสักหนึ่งบาท หรือสลึงหนึ่งก็ได้ ใส่กระปุกไว้ เพื่อจะให้ครบทั้งทาน ศีล ภาวนา ครบถ้วนในแต่ละวัน เมื่อเงินในกระปุกมีครบถ้วนแล้ว ก็นำไปถวายพระสงฆ์เป็นสังฆทานได้ หรือแม้แต่ไม่มีเงิน ก็เอาแรงไปปัดกวาดเช็ดถู ไปทำความสะอาดลานวัด หน้าพระประธานพุทธรูป ที่ลายล้อมตามศาลาวัด ไปช่วยขนปูนขนทราย ที่มีการก่อสร้างอะไรในวัดก็ตาม ไปช่วยกิจการสงฆ์ ไปช่วยโรงครัว โรงทาน ช่วยล้างผลไม้ ปอกผลไม้ ล้างจาน ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของส่วนรวม และอุทิศส่วนบุญที่ทำมานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเขา และอธิษฐานขอให้เป็นสังฆทานได้ทั้งนั้น อย่าไปคิดว่าต้องใช้เงินอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับการกรวดน้ำหลังทำบุญเสร็จ เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่น ถ้าลืมหรือติดธุระอะไรไม่ได้ทำ ถ้าเรานึกได้ในตอนไหนให้ทำ ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม ให้เรากรวดน้ำให้ทันที บุญที่เราทำมานั้น ไม่ได้หายไปไหน ซึ่งเห็นได้จากบุญเก่า และบาปเก่าในอดีตชาติ กำลังส่งผลให้เราในขณะนี้ ก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกัน น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำที่สะอาด เพื่อสื่อได้ง่าย รวดเร็ว เสร็จเร็ว ให้เอาน้ำนั้นไปเทราดต้นไม้กลางแจ้ง ในเวลาที่เทให้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้ง ให้แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราช มาเป็นสักขี ในการสร้างบุญทานทั้งหลาย ถ้าท่านมารับบุญที่เราอุทิศให้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครบทุกประการ ตามหลักครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ครั้งโบราณ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจ ว่าดวงจิตวิญญาณที่เราอุทิศบุญไปให้นั้น ท่านมารับได้หรือไม่ เพราะบางสภาวะ จิตวิญญาณที่ไม่สามารถรับได้ เขาก็มารับไม่ได้ เช่น ถูกลงโทษในนรกชั้นลึกที่สุด เพราะกรรมหนัก เขาก็มารับไม่ได้ เหมือนนักโทษประหาร ก็ห้ามเยี่ยม ห้ามทุกอย่างไว้ เพราะทำกรรมหนักไว้ แต่มีวิธีการแก้ไข ให้ขอฝากไว้กับพระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราช ซึ่งเมื่อใดก็ตาม ที่เขาพร้อมจะรับบุญได้ ท่านจะเมตตาสงเคราะห์ ส่งบุญให้ได้ สังฆทานนั้น ถ้าทำบ่อย ยิ่งดีทั้งสองทาง ทั้งสร้างบุญใหญ่ และลดกรรมที่ไม่ดีได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สี่ สวดมนต์ทำสมาธิทุกวัน สองสิ่งนี้ขาดไม่ได้อย่างเด็ดขาด การสวดมนต์เพื่อปรับฐานบุญ ต้องทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอ จะเป็นมงคลชีวิต และการทำกรรมฐาน หรือที่เรียกว่าสมาธิแก้กรรม สมาธิแก้กรรมนั้นเป็นของจริงที่พิสูจน์กันมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณแล้ว การสวดมนต์นั้นควรทำตอนเช้าและก่อนนอน และอยากจะแนะนำให้สวดบทยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกทุกครั้ง ถ้าอยากให้เอาให้ได้ผลแบบทันใจ ให้สวดเลยอายุตนเองหนึ่งบท เช่น อายุ สี่สิบสอง ปี ให้สวด สี่สิบสาม จบ ต่อเนื่องกันไปเป็นเวลา สิบห้า วันอย่าขาด เมื่อสวดมนต์แล้ว ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาต่ออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที เมื่อออกจากสมาธิเจริญภาวนาแล้ว ให้แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรทันที แบบเจาะจงด้วย โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามมารังควาน ให้เกิดอุปสรรคอยู่ในขณะนี้ ให้มารับบุญที่เกิดขึ้นนี้ แม้ว่าดวงจะดีขึ้นแล้ว ก็อย่าหยุดทำ ดวงจะดีขึ้นร้อยเท่าพันเท่า ห้า สงเคราะห์ปล่อยสัตว์ ให้ปล่อยปลาหมอ ปลาไหล วันละแปดตัวทุกวัน ติดต่อกันเจ็ดวัน ให้ครบเจ็ดครั้งในหนึ่งเดือน การปล่อยสัตว์ ให้ไปดูเรื่องสงเคราะห์ปล่อยสัตว์แบบได้บุญมาก ถ้าหาปลาหมอหรือปลาไหลไม่ได้ ให้หาปลาอะไรก็ได้ที่คนเอามาทำเป็นอาหาร แบบว่าเขาต้องตายแน่ๆในครั้งนี้ ถ้าเราไปช่วยเขาไว้ หรือให้ไปที่ตลาด แล้วบอกแม่ค้าให้เขาเลือกปลาที่คุณแม่ค้ากำลังจะฆ่าให้หน่อย แบบนี้เป็นการสงเคราะห์สัตว์ที่ดีที่สุด และสุดท้ายนี้ ควรร่วมสร้างถวายวัตถุใหญ่ๆทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป โบสถ์วิหาร หรืออะไรก็ได้ ที่เป็นของใหญ่และเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก จะเป็นบุญใหญ่ที่ก่อให้เกิดโชคลาภ สำหรับการร่วมบริจาคนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินมาก เท่าใดก็ได้ แต่ต้องให้ตรงกับจำนวน หรือมากกว่าที่ตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจทำหนึ่งบาท ก็ต้องหนึ่งบาท อย่าไปทำห้าสิบสตางค์ อย่าลดบุญตนเอง หรือเสียดาย ให้ทำตามที่เราตั้งใจจริง เท่าใดก็ได้เท่านั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ